ก็ กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็ อยู่ผมในรายการ PPTV กันอีกครับ แล้วก็จะมาสอนทำ skin 3D อินโทน แล้วก็อินโทนนะครับอย่างแรกนะครับ ก็เข้าไปที่อันนี้เลยครับ เพื่อเราไปทำ skin 3D กันครับ เราจะไปที่รูปมันไมค์ครับนะครับ ก็เลื่อนเลื่อนนะครับเลื่อน สิ่งที่ผมจะเลือกก็ skin นี้นะครับ ใครอยากได้ skin อะไรก็ เข้าไปในนี้ครับแล้ว รูปภาพตัวเองแล้วก็ใช้ skin ตัวเอง ก็เป็น skin นี้นะ โอเค เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ ถึง นี่ ก็จะ อุ้ย ก็ถึงอันนี้นะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวผมแต่งนิดหน่อย โอเค แล้วไม่ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้โอ เค ก็ได้เป็นหน้านี้นะครับ กดไปที่กล้องครับ โอเค กดไปที่กล้องเรียบร้อยแล้วก็กดออกเลยนะครับ
แม่ในต้องโทษมาโกจะชมสักหน่อย
และอย่างต่อไปนะครับก็เข้าไปที่ตัวนี้เลยครับ นะครับตัวนี้ครับโอเคก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดไปที่อันนี้ครับอันนี้ก็กดไปที่อันนี้เลยนะครับ อยู่บน ผมรับกดไปแล้วนะ และ ตัดคลิปก่อนนะครับ โอเคแล้วก็อันนี้ครับ ที่เราทำเอาไว้ไหนวะ อันนี้นะที่เราทำเอาไว้ เดี๋ยวก็ปรับให้มันเล็กที่สุดครับ โอเค กดที่เครื่องหมายถูกนะครับ กดไปที่ดาวครับ แนะนำให้เปิดสูง โอเค ก็ทีนึงก็จะหมด ก็ไอตรงที่ผมเอาเยอะๆมันจะได้ดีๆนะ โอเค เอาแบบนะครับ โอเค แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะ ก็จะเป็นหมดครับ โอเคได้ยินเสียงดังรบกวนก็กล่าวขอโทษด้วยนะครับ โอเคนะ โอเค
เห็นนั่นเป็นนี่เห็น
อะไร
บอกไม่
อะไรมา
ไม่ใช่อะไรอยู่เฉยนะดูเนี่ย
โอเคต่อไปเราก็
โอ้โหโอ้โหไม่ต้องอ่ะ
โอเคก็มาต่อเลยนะครับ จากนั้นก็กด เอาพื้นสีขาวแล้วก็สีดำสีขาวครับผมเอาสีนี้ครับก็ไปที่นี่ครับก็หมายถูกนี้ครับกดเลย โอเคก็กดเรียบร้อยแล้วแนะนำให้เป็น2นะครับ โอเคเมื่อได้เป็น2แล้วก็กดเซฟ ก็กดอันนี้เลยนะครับ
เนี่ย ไปไหน
แล้วก็ กดออกเลยนะครับ โอเค
มานี้กี้แม่อยู่นี่
ต่อไปเราก็
วิ่งแล้วเลย
ให้เสียงดังรบกวนก็กราบขอโทษด้วยนะครับ
หาไม่เจอไง
ต่อไปเราก็เข้าไปที่อัน ไหนวะอัน เนี่ย ให้เข้าไปที่อันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูครับอันไหน เข้าไปที่ตัวนี้เดี๋ยวครับตัวนี้ตัวนี้ เข้าไปครับ ก็รอแป๊บนึงครับ ปิด กดไม่หรือไม่ก็ปิดนะครับ รอให้พิมพ์ว่า แจกอินโทรนะครับแค่นี้ครับก็กดค้นหานะครับ โอเคมันจะเป็นหน้าแต่อย่างนี้ใช่ป่ะ มันจะเลือกอินโทรนะครับ อินโทรที่ผมใช้ก็ อันนี้นะครับ แล้วก็อินโทรนี้นะครับ โอเค อินโทรนี้ครับก็กด นี่เลยครับ โอเค ก็กดที่ดาวน์โหลดนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ เข้าไปที่อันนี้เลยนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ กดเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วก็กดที่อันนี้นะครับ ก็กดที่อันนี้นะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้เราโหลดมานะครับ
เขาไปงานศพอ่ะ
นี่ครับ ตกลงโอ้ ก็อินโทรใช้ไม่ได้งั้นผมก็ใช้อินโทรนี้นะครับ ก็ผมโหลดมาสำรองแล้วนะครับ ก็สอนโหลดไปแล้วนะครับ โอเค ก็อันนี้เลยครับ โอเคมันก็เอาอันนี้ครับก็เลื่อนเลื่อนดูว่าพวกคุณจะ skin นะครับไปไว้ตรงไหนครับจะ เอาไว้ตรงนี้ครับก็กดอันนี้ครับแล้วก็กดไปที่อันนี้ครับ โอเคก็คืออันนี้นะครับ ย้ายมันมายังไงดีวะ มันมาแบบ สง่าราศีครับ หมุนมาเลยเดี๋ยวหัว โอเคก็จะมาอย่างนี้ครับก็กดเครื่องหมายถูกเลยแล้ว จากนั้นก็ ไปที่อันนี้ครับแล้วก็ไปที่ตัวดีนะใส่ชื่อเพจตัวเองไปช่องตัวเองเลยนะครับ PBTV ครับโอเค KTK นะ ก็ตรงนี้นะครับเราก็จะวางไปตรงนี้นะครับ จะอีกจะต่อยนะครับ ก็ เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเลือกนะครับ นี่แหละครับ แบบนี้นะ โอเค แล้วผมก็จะปรับเป็นแสงเงาด้วยนะครับ
ฮะ
ก็เลือกเป็นสี
ทุ่มสี่ห้า
แดงนะครับ สีอะไรวะ ส้มเลยนะสีส้มนะครับผมเอาสีส้มนะครับก็กด หมายถูกครับ ลองดูครับว่าเป็นยังไง โอเคเมื่อกดเสร็จแล้วก็กดไปที่รูปนี้เลยครับ โอเคกดออก ผมกดที่เราเซฟเอาไว้นะครับแล้วผมแป๊บนึงครับ เดี๋ยวลบก่อน นับ ที่เราทำเสร็จครับก็นี้นะ ลบนับ ตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่อันนี้ ว่าจะอันนี้ โอเคอันนี้ กดที่อันนี้เลยครับแล้วก็กดอันนี้นะครับ กดอันนี้ ก็รอ โอเคจากนั้นก็กดไปที่โอเคเลยนะ ก็ไปดูโปรแกรมต่อไปกันเลย โอเคก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วโปรแกรมนี้ก็ ไว้แค่เปลี่ยนเพลงก็พอนะครับ จะตัดคลิปเลยครับ โอเคเราเลือกคลิปของเราเลยครับ เราทำมาก็น่านี้ โอเคนี้กดเพิ่มครับ เรียบร้อย เมื่อกดเสร็จแล้วก็ เปลี่ยนเพลงครับกดปิดเพลงแล้วก็ จะเลือกเพลง อย่างเร็วเลยครับเดี๋ยวตัดเพลง โอเคผมก็ได้เพลงมาแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในคลิปต่อไปนะครับช่วงนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปก่อนนะครับ